สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดหมกหม้อปลานิลเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เฮ็ดหมกหม้อปลานิลเนาะข้างของเรา ผักก็บ่ได้มีหยังหลายจ้ะพี่น้อง ล้างตู้เย็น ผักแพงจ้ะพี่น้องจ้ะ สะจีนผักแพง อบเอามันบ่แม่นว่าหมกหม้อดอก จักมันสิออกมาเป็นจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> รอติดตามชมเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ปลาของเรา เครื่องในนี้ก็รสดี เกลือ แป้งนัวเด้อพี่น้องเด้อ ยังไม่ใส่แต่น้ำปลาแดกเนาะ เอาผักลงแล้วจ้ะพี่น้อง เอาลงไปส่วนหนึ่งเนาะ ใส่หมักแข้งพร้อมพี่น้อง มือเดียวพี่น้องเลย ซื้อมาเมื่อวานปลานิล ใส่น้ำหน่อยๆเนาะ กินกับข้าวเหนียว ใส่ลูกโดดด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บแน่นอนจ้ะพี่น้อง หมกหม้อปลานิลเนาะ เกลือแป้งนัวเนาะพี่น้อง รสดี ปลาแดกจ้ะ แล้วก็ใส่อันกระเทียม หัวหอม อ่า หัวเชียงไคร้จ้ะ ใบมะกรูดจ้ะ ให้มันหอมเนาะ สูตร สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องจ้ะ อันนี้หมักแขว้งเหลือในหม้อในตู้เนาะ ก็เลยเก็บมาใส่จ้ะ เป็นคนมักกินหมักแขว้ง มักกินผักพี่น้องเอ้ย ขาดผักบ่ได้เลย ช่วงนี้ผักแพงซ้ำเจ้าเอ้ย ผักกะกำนิดเดียวห้าบาทพี่น้องจ้ะ รากผักชีเอาใส่น้ำ ให้มันหอม ฝนตกมายิบมาย่อยอยู่พี่น้องเอ้ย คือสิบ่ได้ถ่ายให้กินให้เบิ่งแล้วล่ะ เวลานั่งกิน เหลือผักอีตู่เอาไว้ใส่ตามหลังจ้ะ เอาขึ้นเตาเลยจ้ะพี่น้อง ขึ้นเตาเลยจ้ะพี่น้อง หรี่ไฟอ่อนๆไว้เนาะ ปิดฝาไว้บัด รอติดตามตอนต่อไปจ้ะพี่น้องจ้ะ ผุดแล้วพี่น้องเอ๋ย สาไฟ ไฟอ่อนๆแล้วนะเนี่ย หอมมากพี่น้องจ้ะ หอมตะไคร้เนาะ บ่แม่นมกแล้วล่ะเบิ่งแล้วก็ได้ น่าจะเป็นอันอ้อมแล้วนะพี่น้อง ซิมมาก่อน แซ่บพี่น้องจ๋าแซ่บ ฝาหมอนบ่ค่อยดีพี่น้องปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อนแป๊บ ว้าวพี่น้องจ๋า น่าจะสุกแล้วพี่น้องเลย อายทวนทวนพี่น้องจ๋า ใส่ผักรอบสุดท้ายจ้ะ ฝนตกพอดีเลยพี่น้องเลย ปิดฝารอชมตอนเสร็จเลยนะจ๊ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องเสร็จแล้วจ้า มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ากับข้าวเย็นวันนี้ หมกหม้อปลานิลบ่แม่นหมกหม้อจักอีหยังก็บ่จักพี่น้องเอ้ย <laughs> สูตรอาอาหารตามสไตล์แม่ครัวพรเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็หมักแตงจ้ะ <laughs> มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มากินข้าวและเย็นน้ำกันได้จ้ะปลานิลจ้ะพี่น้อง เหมือนอ้อนั่นแหละพี่น้องเลยมีผักเพียงกันยิบใส่ยิบใส่เนาะ แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้ะ เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ในเด้อจ้า ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะเนาะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะจ้า เพื่อนใหม่คนใดไปหาซากอะมาทวงได้เด้อพี่น้องเด้อ มาหลายๆรอบเด้อ อัน ยากลูกน้อยเนาะจ้ะพี่น้องจังอันใดเห็นงานจังอันใดเลี้ยงลูกเนาะ อาจจะไปหาหมู่คู่ซ่าแน่นิดนึงเด้อจ้ะพี่น้อง ฝนกระตกพี่น้องจ้ะมาเด้อจ้ะ มันมากปลานิลมันมากจ้ะ ปลานิลสดๆจ้า กับข้าวเย็นวันนี้กินกับข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องแซ่บๆมาเด้อมาเด้อไปแล้วบ๊ายบาย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ